เปิดยอดเงินที่โชครถแห่ให้แม่ทุกเดือน ยังคงเป็นกระแสร้อนแรงและสังคมให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับกรณีของบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ของงดรับงานคู่เพิ่ม อีกทั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม โชครถแห่ได้อัดคลิปกราบขอโทษเจ้าภาพ หลังยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมดที่รับกับบอลเชิญยิ้มกว่า 50 คิว เนื่องจากได้รับแรงกดดันทางสังคม และการแสดงบนเวที จึงทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ แต่งานเดี่ยวที่รับไว้จะทำให้เต็มที่และดีที่สุด ล่าสุดนางมาลิงสินชื่น แม่ของโชครถแห่เปิดเผยว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้กับทางโชคและนัทแฟนของโชคนั้น ซึ่งตนก็ยังติดต่อกับโชคอยู่ โชคก็ยังส่งเงินมาช่วยดูแลพ่อแม่อย่างดีทุกเดือน เดือนละ 30,000 บาท ไม่ได้มีปัญหาอะไร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ